สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็อยู่กับนุ่นที่สวีเดนค่ะ แล้ววันนี้ก็คือแดดออกนะคะ แต่ก็อากาศก็เย็นๆเนาะ นี่นุ่นพามาดูวิวสวยๆ ทะเลสวยๆนะคะ มีน้องเป็ดด้วยนะ แล้วก็มีเรือสวยงามที่เป็นแบบเป็นเรือใบนะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีธงชาติสวีเดนค่ะ เราก็จะมาที่ท่าเรือกันนะคะ Oh my goodness สวยมากๆนะคะ อากาศดีมากนะคะ แล้วก็เริ่มมีหญ้าสีเขียวแล้วนะคะ ว้าว เดี๋ยวเราเดินออกไปนิดนึงนะคะ จะบอกว่าคนสวีเดนนะคะ เวลาอากาศร้อนนะคะ เขาเนี่ยก็จะมาเล่นน้ำกันค่ะ ซึ่งเราก็มีท่าเรือนะคะ เป็นท่าน้ำเหมือนว่าเอาไว้กระโดดเล่นน้ำกันด้วยนะ ค่ะ ณ จุดจุดนี้นะคะ เดี๋ยวจะพากันไปนะคะ จุ้งจัง อากาศดีมากนะคะ แดดออก แดดส่องหน้าตาสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็สวยมากจริงๆใช่ไหมคะ นี่นะคะ เราก็จะมีที่ขึ้นลงน้ำตรงนี้นะคะ จึงๆนะคะ เขาก็จะกระโดดลงไปเล่นน้ำกัน แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่สวีเดนนะคะ เขาว่ายน้ำเป็นกันค่ะ เพราะว่าเขาเรียนรู้การว่ายน้ำตั้งแต่ 3 ขวบนะคะ ตอนไปโรงเรียนเนี่ย ทุกโรงเรียนก็จะพาเด็กไปว่ายน้ำกัน เพราะฉะนั้นการว่ายน้ำเป็นวิชาติดตัวของหลายๆคนที่นี่เลยค่ะ แทบจะทุกคนเลยนะ อ่าฮะ นี่ก็จะมีคนจอดลงจอดเรือกันไว้นะคะ เขาจะจอดเรือกันไว้ตรงนี้ ถ้าใครมีเรือก็จอดไว้ในน้ำ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ย เขาจะเอาเรือขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็เอาไปไว้ที่อู่เรือนะคะ โอ้ อากาศดีมาก สวยมากเลยนะคะ ท้องฟ้าก็แจ่มใส แดดเริ่มหุบลงไปแล้วนะคะ หน้าตาสดใสมากเลย โอเคค่ะ เราก็เดินกลับบ้านกันนิดนึงนะคะ เดินชิลๆนะคะ สวยๆของเรานะคะ อากาศดีดีนะ นี่นี่ เจอเป็ดอีกทีหนึ่ง เป็ดจ๋า เป็ดจ๋า นี่จับเป็ด จับเป็ด จับเป็ดต้องจับยังไง เป็ด อ้าว เป็ดโดนเป็ดจิกเลย เป็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเป็ดมันวิ่งมาจิกนุ่นนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ เฮ้ย เป็ดจ๋าไปก่อนนะ บ๊ายบายเป็ด เป็ด บ๊ายบาย และต่อไปนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ไปกินข้าวอร่อยๆกันนะคะ เพราะว่านุ่นกินแค่ข้าวเช้า แล้วก็จะกินข้าวเที่ยงที่บ้านนะคะ เพื่อประหยัดเงินค่ะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วให้เพื่อนมาดูวิวที่สวีเดนนะคะ ของเดือนเมษายนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบวิดีโอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ